ไม่เบรกเหรอ
อุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟเกิดขึ้นจำนวนนับครั้งไม่ถ้วนบริเวณทางข้ามรถไฟสถานีทุ่งสีทองอบต.บางน้ำจืดจังหวัดสมุทรสาครส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมแล้วเกือบ100 ราย หลายปีที่ผ่านมาอุบัติเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นเนื่องจากทางรถไฟที่ตัดผ่านเส้นทางนี้ไม่มีคานกั้นระหว่างรถไฟกับเส้นทางเดินรถประกอบกับไม่มีสัญญาณไฟหรือเสียงเตือนจึงส่งผลให้เกิดความสูญเสียขึ้นบ่อยครั้งชาวบ้านบริเวณนี้จึงหาวิธีสร้างความปลอดภัยโดยร่วมกับโรงงานอุตสาหกรรมบริเวณใกล้เคียงร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสร้างเครื่องกั้นแม้จะเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้แรงมนุษย์แต่เชื่อว่าจะสร้างความปลอดภัยให้พวกเขามากขึ้น
แต่ก่อนอุบัติเหตุมีบ่อย มีบ่อยก็คือ บางครั้งถึง2 ครั้งต่อ1 วัน นะชนเช้าชนเย็นแล้วก็หาความรับผิดชอบไม่ได้พอดีเกิดอุบัติเหตุแล้วคนตายไอ้ชนเด็ก ที่รถตู้ชนเด็กนักเรียนที่ตายไป3 ศพอ่ะคือตกไปในเนี้ย แล้วทางจังหวัดเขาก็เลยให้อบต.เป็นคนรับผิดชอบก็คือขอการรถไฟแต่การรถไฟเขาบอกว่า ถ้าให้เขาทำก็ต้องคือเอางบอบต.ต้องให้เขาเพราะเป็นทางลักผ่าน
การใช้งานคันกั้นทางรถไฟนี้จะมีชาวบ้านที่ให้ความร่วมมือกับอบต.ผลัดกันเฝ้าคนละ8 ชั่วโมงเมื่อรถไฟแล่นผ่านชาวบ้านที่ดูแลจะนำไม้กั้นลงทันทีหรือหากรถยนต์ต้องการขับผ่านก็จะเปิดทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้เช่นกัน จากข้อมูลพบว่าในปีนี้เกิดอุบัติเหตุจากทางรถไฟขึ้นถึง172 ครั้งและมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเกือบ100 รายแต่จากการร่วมมือของชาวบ้านมหาชัยในการก่อสร้างคานกั้นนี้เชื่อว่าจะทำให้อุบัติเหตุลดลง หลังจากที่มีอุบัติเหตุนับหลายครั้งนะคะชาวบ้านจึงรวมใจกันสร้างที่กั้นแห่งนี้ขึ้นค่ะทำให้หลังจากปีพุทธศักราช 2551 แล้วนะคะบริเวณทางรถไฟทุ่งสีทองตรงนี้ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยค่ะ นอกจากนี้ทางการรถไฟยังเตรียมให้การช่วยเหลือสร้างคานกั้นด้วยงบประมาณกว่า 400 ล้านบาทในการเสริมความปลอดภัยด้วยการเตรียมหาเซ็นเซอร์แสงไฟหรือเสียงเตือนรวมทั้งเตรียมจัดสร้างเครื่องกั้นอัตโนมัติให้กับจุดเสี่ยงบริเวณทางข้ามรถไฟด้วย
มีนโยบายว่าจุดทางลักผ่านทั้งหมดเนี่ยควรจะ มีตัวที่จะบอกให้ประชาชนรู้ว่าจะผ่านทางรถไฟนะโดยให้ทำไฟ นะไฟเตือนนะเมื่อรถไฟมาเนี่ยก็จะมีไฟเตือนให้ทาง นะรถยนต์เห็นว่ามีรถไฟมานะเป็นการที่จะช่วยแบ่งเบาเรื่องอุบัติเหตุลงไปได้เยอะ
ถึงอย่างไรการสร้างเครื่องป้องกันอันตรายต่างๆถือเป็นเพียงวิธีช่วยเหลือเบื้องต้นเท่านั้นสิ่งที่จะช่วยให้ทุกชีวิตปลอดภัยยังคงหนีไม่พ้นการเอาใจใส่และระมัดระวังสิ่งรอบข้างด้วยตนเอง สวลักษณ์ชะอ้อนชมถ่ายภาพวีนัสรินสิริผลข่าว5หน้า1รายงาน